สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใน Channel Digital to Home นะคะ คลิปนี้เราก็มา tutorial กันอีกค่ะ โดยคลิปวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าโหมดหน้าใสในกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะอาจจะสามารถไปปรับใช้กับกล้องของคุณได้นะคะ แม้ว่าไม่ได้ใช้กล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ ก็ตามนะ แต่ถ้ากล้องของคุณมีโหมดหน้าใสเนี่ยก็อาจจะมีวิธีการตั้งค่าที่แอบคล้ายๆกันก็ได้ยังไงก็ลองไปสำรวจดูได้นะคะ ส่วนวิธีการตั้งค่าโหมดหน้าใสจะทำยังไงเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะสำหรับวิธีการตั้งค่าโหมดถ่ายภาพผิวเนียน Soft Skin Effect ในกล้อง Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะคะ ก็ทำได้ดังนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเปิดกล้องกันก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูตรง ปุ่ม Dial ข้างบนตรงนี้ค่ะ ให้เราหมุนไปที่โหมด เอส ซี เอ็น หรือว่า Scene นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เราก็มากดตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกค่ะ แล้วก็จะเป็นการแนะนำด้วยว่าแต่ละโหมดแต่ละโหมดเนี่ยใช้งานยังไง โดยสำหรับโหมดผิวเนียนนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ให้เลือกที่ไอคอนผู้หญิงมีวิ้งวิ้งตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีการบอกด้วยว่าเนี่ยผิวเนียนปรับโทนผิวในภาพของท่านให้ดูเนียนยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็กดตกลง จะสังเกตเห็นว่าไอคอนตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไอคอนรูปผู้หญิงวิ้งวิ้งนะคะ แล้วก็จะสามารถถ่ายภาพโหมดผิวเนียนได้ค่ะหรือถ้าจะปรับระดับความเนียนเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ ด้วยการจิ้มไปที่ปุ่ม Q ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีฉากต่างๆนะคะ ซีนต่างๆ ให้เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้อื่นๆด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราเลือกที่โหมดผิวเนียนนั่นเองนะคะ หรือผู้หญิงปิ๊งๆตรงนี้อะ และวิธีการปรับ ระดับความเนียนเนี่ยก็สามารถมาปรับได้ตรงไอคอนตรงนี้เลยค่ะ อันที่สองจากมุมซ้ายบนนะคะ นี่ก็จะเป็นการปรับระดับความเนียนของผิวต่างๆนะคะ ก็จะมีตั้งแต่อ่าบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า ถ้าอยากได้ความเป็นกลางๆหน่อยก็อาจจะเลือกที่บวกสามนะคะ หรือถ้าแบบ พอเนียนพอแบบ พอไม่มากอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะเลื่อนมาสองหรือถ้าแบบเนียนแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยก็จะ บวกยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายภาพให้ดูนะคะว่าความเนียนของแต่ละระดับเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองเนาะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับปรับระดับความเนียนของผิวโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปกดที่เมนู Q แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้โดยการกดที่ไอคอนตรงมุมล่างซ้ายตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปมือถือกล้องก็มีวิ้งวิ้งนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี เมนูต่างๆมาให้เราตั้งค่าเลยค่ะ ให้เราเลือกที่รูปผู้หญิงวิ้งวิ้งตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับระดับความเนียนของผิวได้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถปรับได้ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงห้าเลยนะคะ ชอบระดับไหนเนี่ยก็เลือกปรับได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวเรามองว่าประมาณระดับสาม ระดับสี่เนี่ยกำลังดีค่ะ เป็นผิวที่ดูเนียนดูไม่โป๊ะนะคะ แต่พอเริ่มไปที่ระดับห้าแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีความเนียนเกินเหตุไปนิดนึงค่ะ แต่ยังไงตรงนี้นะคะก็อยู่ที่รสนิยมของแต่ละคนเนาะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เราตั้งค่าอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำละลายหลังด้วยนะคะ ก็จะมีระดับให้ปรับถึงห้าเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้หลังละลายได้ด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ลองดูกันนะคะว่าชอบหรือเปล่า และไอคอนตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นพระอาทิตย์ค่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นการตั้งค่าความสว่างอย่างแน่นอนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถตั้งค่าความสว่างได้ถึงสอง stop นะคะ ก็จะมีตั้งแต่อ่ะ ก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้นะคะ ลบหนึ่ง ลบสอง หรือว่าจะเป็น ศูนย์ บวกหนึ่ง บวกสอง อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยก็จะชอบตั้งไว้ที่ศูนย์ค่ะ แล้วก็ใช้แสงธรรมชาติในการช่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มันมืดแล้วอยากเซลฟี่จริงๆเนี่ย ก็กดเพิ่มความสว่างกันได้นะคะอ่ะและอันต่อไปก็อย่างที่รู้นะคะ ก็เป็นระดับความเนียนที่เราได้บอกไปกันแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัว รูปมือนะคะ กดที่หน้าจอกล้องแล้วก็ off ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกดชัตเตอร์โดยการที่สัมผัสนั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราตั้งค่า off ไว้ เวลาที่เรากดตรงหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นการแค่โฟกัสนะคะ แต่ถ้าเรากดเปิดตรงนี้นะคะ ให้เป็น on เนี่ยก็จะสามารถกดที่หน้าจอแล้วก็ ถ่ายได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโหมด Soft Skin Effect หรือว่าผิวเนียนๆในกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการตั้งค่าโหมดหน้าใสหรือว่า Soft Skin Effect อะไรอย่างนี้เนาะก็ง่ายนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ซับซ้อนอะไรเลยนะ ก็สามารถเอาไปทำกันได้ค่ะ จะได้ถ่ายภาพกันออกมาหน้าใสไร้สิวไร้ริ้วรอยกันนะ จะได้แบบกดไลค์รัวๆนั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะถ่ายรูปให้แบบตัวเองหน้าใสดูสวยปิ๊งขึ้นเนาะสำหรับคนที่สนใจกล้องและอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท digital to home ดอท คอม ค่ะ หรือว่าหน้าร้านทุกสาขานะคะ สามารถเช็คหน้าร้านได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท digital to home ได้เลย แล้วก็คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย